นะครับ มาเก็ตบ้านน้องกรุงนะครับผู้ให้การสนับสนุน ขอทีมงานน้องโอตาโต นะครับในด่านที่หนึ่งขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายขอทีมงานจงโชคดีโชคหมานสามสองหนึ่งไป
โอ้องศามันสั่น
ก็ไปแบบนั้น โอ้ยอ่อนแอเสียเหลือเกิ
อ่อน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 มากๆเลย
น ถอดตัวลง โอ้ยนอถอดตัวลมลงแล้วก็ไปล้ำดามแยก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  โอ้ยนอผ่านแล้วผ่านเลยเยอะอาจารย์เลย
แล้วพลาดแล้วพลาดแล้วบังเนี่ยลงไปแล้ว โอ้เครื่องบินมาพอดี
ไหลไหลไหล
ไหลไหลลงอีกแล้ว
ไหล โอ้ยยาวหอดบ่หอดบ่ หอด
ตึงโอ
หวาไทย้ตึง
ยลงหอดกกอยู่ข้ากักเลย
เวลา